อยู่ที่สวนสะใจครับ วันนี้พี่วีก็มาเก็บองุ่นได้เวลาแล้วพี่วีปลูกมากี่เดือนแล้วเนี่ย
4 เดือนครับ
4 เดือนออกผลผลิตแล้วล่ะที่สวนเนี่ยพอดีวันนี้ ลูกบ้านลุงตุ้มสั่งไว้ เป็น
4 โล
สั่งกิโลนะ
4 กิโล
อันนี้มันพันธุ์อะไรเนี่ย
พันใบโคนัว
ไบโคนัว
ครับ
หวานยังพี่วีหวานยัง
หวานนะครับ
4 กิโลโลละเท่าไหร่
โล120 บาท
โล120นะฮะถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์มานั่งกินตรงนี้เลยได้ปะ
โอ้ได้ ถ้ามาก็เดี๋ยวจะซื้อน้ำแข็งมาให้
อ๋อต้องน็อกน้ำแข็งใช่ไหม
<laughs> เพราะน้ำแข็งอร่อยกว่า ล้างเสร็จ ก็ช่วงนี้15 วันก็ไม่ได้มีเคมีเลย ใช้แต่พวกน้ำปูนขาวพ่นป้องกันเชื้อรา
อ๋อเห็นที่ขาวๆนั่นคือน้ำปูนขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
จะฉีดทุกๆ3 วัน ว่าสวนของลุงมันโป่งมันเพี้ยไม่ค่อยเข้า จะเข้าก็พวกรา
ผลผลิตมันได้ถึงเดือนไหนเนี่ยตอนนี้สมมติเราคลิปผมออกเนี่ยผมจะออกอีกสักไม่กี่วันนี้แหละ 2-3วัน
น่าจะถึงปีใหม่
ถึงปีใหม่ใช่ไหมตรงเดือนนี้เดือนพฤศจิกาต้นเดือนเนาะแล้วก็ น่าจะปีใหม่ นะฮะ
ปีใหม่ตัดได้ยังได้ตัดอยู่
ครับ
ใบมันเริ่มหยุดเดินไงเพราะผมพ่นปุ๋ย
แล้วก็อีกชุดหนึ่งอ่ะชุดนึงที่ปลูกอยู่ฝั่งเนี้ย
ชุดนี้น่าจะตรุษจีน
ชุดนี้ก็ตรุษจีนชุดเอ้ยบอกเดือนมาดิตรุษจีนจะไปรู้ไหมว่าเดือนไหน เนี่ยชุดนี้ ก็เริ่มแตก
กุมภาปลายกุมภาครับ
ชุดนี้ก็เริ่มปลายกุมภานะครับ
เพราะมันเริ่มเข้าสี
ก็คือปี ใหม่ตรงนู้นหมด
ครับ
นะแล้วก็อันนี้ต่อ
เริ่ม ได้
ใช่ไหม
กับแปลงที่นู่นด้วย
แปลงที่สวนพี่วีด้วยแล้วก็แปลงด้านหลังล่ะพี่วี
ช่วยบ๊อบกันเลย
พร้อมกันเลยใช่ไหมไอ้นี่เป็นพันธุ์อะไร
เป็น S48 ลูกใหญ่ ลูกเท่ากับเหรียญ10 บาทแล้วครับ ยังมีตัวอย่างอยู่
กิโลละ
ตัวนี้200 บาท
กิโลละ200ก็เป็นบุฟเฟ่เนี่ยมานั่งกินในนี้ได้เลยเนาะ
ครับ
นะ
ก็มานั่ง
นั่งมีศาลามีอะไรต่ออะไรตรงนี้ลุงตุ้มทำไว้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับด้านหลังลุงตุ้มมีศาลามีที่พัก
เย็นๆตกปลา ด้วย
อ๋อตัวนี้วันนั้นเพื่อนผมอะเพื่อนมนอะ
ชิมแล้ว
เด็ดไปอันหนึ่ง
หวานเลยนะฮะ
บอกหวานบอกมึงเด็ดนะมึงลองกิน เดี๋ยวเขาฉีดยาไว้บอก ตอนที่นี่มันเป็นสวนเกษตรอินทรีย์คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเคมีเนี่ยถือว่าน้อย
น้อย
นะเราใช้แค่จำเป็นเท่านั้นเอง
ครับถ้าไม่เข้าเราก็ไปทำ เป็นปูนขาวอย่างเดียวพ่นเพราะว่าหน้าฝนมันจะเป็นเชื้อราซะส่วนใหญ่
ครับ
แล้วก็ช่วงหน้าแล้งก็จะมีพวกแมงกินูนอันนั้นเริ่มละ
วันนี้รับออเดอร์4 กิโล คนอื่นยังไม่มีเพิ่มใช่ไหมแล้วได้อีกไหมผมจะได้เรียกเพื่อนผมมา
ไม่น่าจะพอ
ไม่น่าจะพอ พรุ่งนี้มีไหม
พรุ่งนี้ไม่น่ามีครับหมดแล้ว
อาทิตย์หน้าเนาะ
อาทิตย์หน้าได้ครับ
อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวจะนัดเพื่อนมา
อาทิตย์หน้าได้ตำแหน่งกำลังเดินนะเนาะ
ครับ สวนองุ่นที่สวนสะใจนะครับวันที่พี่วีก็ทำไว้เนี่ยลุงตุ้มก็เตรียม support แก โดยเอาตู้คอนเทนเนอร์เก่า ที่ไฟไหม้ไป มาบิ้วใหม่นะครับตรงนี้จะทำเป็นเรือนรับรองก็คือ เป็นเหมือนกับ เรือนรับรองนั่นแหละเป็นห้องสำหรับรับรองห้องพักผ่อนกันเวลา สมาชิกที่มาช้อปปิ้งองุ่น ก็จะได้มีที่นั่งพักก็ติดแอร์ครับติดแอร์แล้วก็จะทำออกมาก็ให้ช่างกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็ ยังไม่เรียบร้อย ก็ใช้เวลาอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ น่าจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเพราะว่าการที่จะทำเอาของเก่ามาทำใหม่เนี่ย หรือทำใหม่มันง่ายกว่านะของเก่ามันก็ค่อนข้างที่จะเละนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สำหรับ อาจจะมีกาแฟนะครับแล้วก็ไปเอาองุ่นจากสวนนั่นแหะที่มองเห็นอยู่ มานั่งกินในนี้แอร์เย็นๆส่วน คนอื่นอยากจะมารับลมรับอากาศก็ตรงนี้เป็น เรือนสองชั้น ด้านหน้าก็เป็นบ่อนะครับจะทำตกปลาด้วย ลุงตุ้มพยายามจะเคลียร์เพราะว่ามัน ช่วงนี้มันพอมีเวลาอยู่บ้างสวนทุกสวนมันก็เริ่มเข้าที่หมดแล้ว ก็หันกลับมาดูแลสวนตัวเองบ้างของก็ยังทิ้งอยู่ ไม่เรียบร้อยก็ทยอยเก็บตรงนี้จะเป็นบ่อตกปลาเพราะพี่วีก็คุยแล้วว่าก็จะ ให้เป็นวันนะครับเป็นวันแล้วก็ วันละ3 คันเบ็ด3 คันเท่านั้นพอนั่งเนี่ยแหละมุมนั้นแหละเป็นตกปลาปลาที่เลี้ยงไว้ก็มีปลานิลปลาตะเพียน ปลาทับทิม นะครับแล้วก็มีปลาแรดบ้างบางส่วน หรือจะนั่งพักผ่อนข้างบนก็ได้ข้างบนก็เป็นบ้าน2 ชั้น นะเป็นที่ตากอากาศนะฮะรอบๆบ้านรอบๆสวนเนี่ยสวนสะใจก็ เป็นต้นไม้มีฝรั่งมีมะม่วง ที่สำคัญก็มีองุ่น เวลาลุงตุ้มถ่ายคลิปลง YouTube เนี่ย มันยาวครับคลิปหนึ่งต้องใช้เวลาถึง 7-8 นาทีเนี่ยกว่าจะมีข้อมูลลงเนี่ยเยอะ <laughs> ก็ต้องถือ โอกาสนะครับประชาสัมพันธ์ลุงตุ้มก็มีช่องต่อๆด้วย ชื่อเดียวกันนะครับลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ เนี่ยใครอยากที่จะมาที่สวน สะใจนะครับมา เก็บองุ่นเก็บเองก็ได้นะครับตัดเองก็ได้เดี๋ยวพี่วีแกสอนวิธีการตัดนะฮะตัดอย่างนี้ นะตัดปลั๊กออกมา เคยทำมาก่อนไหมพี่วี
ไม่เคย
<laughs> จริงๆมันไม่แปลกนะคนไม่เคยทำนะ แต่คนไม่ทำที่แปลกใช่ไหม ไม่ทำศึกษาไปเราก็รู้แล้วว่าเรา
ยังไม่เคย
แล้วก็ได้ผลผลิตออกมาล็อตนี้น่าจะเป็นล็อตแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
ล็อตแรกเลยนะ ก็ถัวเฉลี่ยก็ปีนี้ผลผลิตก็คงน่าจะเป็นเรื่องเป็นราว เราดูยังไงเราดูสีมันใช่ไหมว่าได้ไม่ได้
ใช่ครับสีออกสีม่วง
ออกม่วงๆหมด มันมีบางพวงอ่ะมันมีม่วงแล้วมีออกเขียวเขียวเขียวด้วย
เราก็ต้องแต่งออก
อ่า
เพราะบางทีไปรอ ให้มันแดงพร้อมกันบางทีมันองุ่นหน้าฝนน่ะลูกขั้วจะลวกร่วงก่อน
อ่า ก็คือใครชอบเปรี้ยวก็กินเขียวไปนะใครชอบหวานก็กินแดงก็แค่นั้นเอง
ใช่ แต่นอกน้ำแข็งก็จะหวานขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
นี่นอกน้ำแข็ง อาทิตย์หน้าได้
อาทิตย์หน้าได้นะ
ครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเพื่อนลุงตุ้มก็คงจะมานะพี่มนแกจองไว้อยู่
เนี่ยอาทิตย์หน้าได้หมดเลย <laughs> อย่ามาตัดเลย
ไม่แกอยากมากินโคนต้น
ครับ อย่างเงี้ยยังออกเขียวๆเงี้ย
พี่น้ำฝนได้กี่โลละ โลกว่าใช่ไหมครูยุ้ยสั่งไว้ใช่ไหมครูยุ้ยจากโครงการ8
4โล 4 โล
ครูยุ้ยจากโครงการ8สั่งไว้4 โลเหรอ
ครูยุ้ย2แล้วก็
ดวงใจ2ดวงใจ2ดวงใจก็โครงการ8เหมือนกัน แล้วฝรั่งเนี่ยไม่ห่อไว้พี่บี
ผมฉีดนั้นอยู่ผมเลยไม่ห่อลง
เอามันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เราดูว่ามันผิวมันจะโอเคป่ะ
แต่ไม่ห่อก็ไม่เป็นไรแต่ผิวมันจะไม่สวยไง ใช่ไหมถ้าห่อผิวมันจะสวยมันจะน่ากินนิดนึง
บางทีผมว่าผมจะโละรุ่นมันไงตอนนี้ ผมตัดแต่งให้มันแทงยอดมาใหม่ อันนี้ก็เลยปล่อยไว้ให้ทางคนงานเราไปกินได้ด้วย
อ๋อ อืม
พี่มด <laughs> พี่มด คือเดี๋ยวตอนเอาผลเราค่อยห่อลงตอนนี้ให้มันแตก
ก็ตอนนี้ให้มันนั่นก่อนใช่ไหมให้แมลงมันไม่เข้าไปก็โอเคละแล้วก็ตอนที่สักเดือนหนึ่งที่จะเอาผลก็ค่อยห่อ
ใช่ คือตอนเนี้ยมันได้น้ำปุ๋ยใหม่อ่ะผมอยากดูผลใหม่มันว่าจะเป็นยังไง
อืม ครับ
แต่ชุดแรกมันออกจากเปรี้ยวๆนิดนึง
แค่เอาองุ่นออกลูกเขาทุกคนก็ดีใจกันหมดแล้ว สงสัยว่าพนัสนิคมมันปลูกองุ่นได้เหรอนะฮะลุงตุ้มอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีตำบลนาวังหินนะครับสวนสะใจลุงตุ้มอยู่ตรงนี้สวนสะใจก็คือลุงตุ้มทำด้วยความสะใจเท่านั้นเอง ไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งลุงตุ้มจะถ่ายคลิปให้ดูกันเรื่อยๆสำหรับ ผลผลิตขององุ่นนะครับ